เอาครับปล่อยตัวยกที่3ของมวยคู่ที่8คู่สุดท้ายวันนี้สนามมวยกองทัพอากาศนะครับผม ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินครับได้เปรียบ7-4นะครับผม ฝ่ายแดงหนุมานน้ำเงินชนะเพชร107 ปอนด์ หนุมานบ้านแลมบ้าชนะเพชรเกียรติยอดยิ่ง ซ้ายเอาละครับเตะซ้ายโอ้ย เอาครับไล่แขนขึ้นคอที่ฝ่ายแดงเจ้าหนุมาน ชนะเพชรบิด ไม่ลงครับเอาชนะเพชร อ้าวแล้วข้างล่าง เตะซ้าย เอาตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-4นะครับผมยกที่3คู่ที่8เอาละครับ อย่าพลิกปิดท้ายหรือเปล่าลุ้นกันครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้ยครับตีซ้ายโอ้ยเอาหนุมานบ้านแล้วบ้า ตีขวาโอ้ย เอาละครับแตก ขึ้นคอแล้วฝ่ายแดงเอา โอ้ยเสมอน้ำมันอย่างเดียวตอนนี้ เอาละครับชนะเพชรเดินไอ้หนูจากโจ้ย เอาละครับ เสมอแดงก็เป็นเสมอแดง เอาละครับเดิน ชนะเพชรจากชุมพรเดินเตะขา เตะซ้ายโอ้ยเอาละครับมาแทนรู้ตัวตอนเช้าได้น้ำหนักปล่อยไม่ต้องอดข้าวอดน้ำก็ฝ่ายแดงตี อันนี้ก็เอาละครับนี่แหละครับมาน้ำหนักปล่อยนะครับผมไม่ต้องอดข้าวอดน้ำก็ฝ่ายแดง เลี้ยวแรงดีเหลือเกินครับ ที่เบรกไว้เอาครับยกที่3เลย1 นาที เตะซ้ายโอ้เตะซ้ายโอ้ย แล้วฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัวตอนนี้ เอาละฝ่ายแดงได้เปรียบซ้ายโอ้ย เตะซ้ายโอ้ยหนักแรงเหลือเกินครับผม ฝ่ายแดงได้เปรียบ4ช่วงตัวตอนนี้ ครับ107 ปอนด์รอดหรือเปล่าฝ่ายน้ำเงินส่งนี้รอดหรือเปล่า หนุมานมาแทนครับแต่ว่าไม่ต้องอดข้าวอดน้ำนะครับผม เอาแล้วขึ้นคอแล้วฝ่ายแดงโอ้โห10-1ครับที่ฝ่ายแดงได้เปรียบ เอาแล้ว8-1ครับ8-10 รองอยู่ที่เจ้าเพชร เอาครับเอาละครับฝ่ายแดงต้องรับจับทางหนุมานแตกซ้ายโอ้โหหิ้วมา ออกมาวางโอ้ย เอาครับ8-10 รองอยู่ที่ฝ่ายแดงก็ตอนนี้พลิกมาได้เปรียบฝ่ายแดงเจ้าหนุมานบ้านแลมบ้า โอ้ยหมด3ขึ้นเสียครับ เอาละครับปล่อยตัวยกที่4ตอนนี้ มวยคู่ที่8สนามมวยกองทัพอากาศ หนุมานบ้านแลมบ้าฝ่ายแดงได้เปรียบ5-1ครับตอนนี้ เอาครับชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งไอ้หนูจากชุมพรจะว่าไงลุ้นกัน โอ้ย ดูครับฝ่ายแดงที่มาแทนจะมีอุปสรรคหรือเปล่าปลายลุ้นกันนะครับผม อ๋อเสียงนี้ดังดีเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหโอ้โห แต่ละดอกกับหนักแรงเกินหนุมาน เอาละฝ่ายแดงได้เปรียบช่วงตัวหนุมานบ้านแลมบ้าชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งฝ่ายน้ำเงินจากชุมพรเดิน เอาละครับยก เอา ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัวตอนนี้เอาหนุมานบ้านแลมบ้า วืดอีก เอาครับตอนนี้มันเหลือเกินหนุมานกำลังจะเหยียบสายไฟหรือเปล่าจะพุ่งหรือเปล่าฝ่ายแดงลุ้นกัน ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ4ช่วงตัวเอาครับเดินแล้วจะโอ้โห เอาละครับไม่ดีแล้วตอนนี้ เอาแล้วครับสนุกครับตอนนี้ วืดฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วง โอ้โห ฝ่ายแดงได้เปรียบ4ช่วงตัวตอนนี้หนุมานตั้งรับจับตั้งเอาชนะเพชรเดิน ชนะเพชรลากแข้งขวาจากชุมพรตอนนี้เอา บิด แตงโอ้ย เอาแล้วครับ ฝ่ายแดงได้เปรียบ5ช่วงตัวตอนนี้หนุมานบ้านแลมบ้า เอาแล้วครับชนะเพชรลากแข้งขวามาต้องเดินเบียดเดินอัดเดินชนฝ่ายน้ำเงิน โอ้ย เอาแล้วครับสนุกกันตอนนี้เจียวจ้าวมั่วหมดแล้วบนล็อก ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัวโยหนุมานบ้านละมืออีกต่อยโอ้ย ขึ้นคอก็ฝ่ายแดงได้สวย เอาละฝ่ายแดงได้เปรียบ2ยกตัวตอนนี้ชิงดำแน่นอนแล้วทรงนี้ หมดยก4ขึ้น5เอาแล้วครับสนุกครับตรงนี้ หมด4ขึ้น5นะครับผม เอาแล้วครับไม่ได้ไม่นอนเสียแล้วตอนนี้ ยกที่5จะปล่อยตัวนะครับฝ่ายแดงหนุมานบ้านและบ้านน้ำเงินชนะเพชรเกียรติยอดยิ่ง เอาละครับทีแรกเป็นต่อถึง4-5-1ตอนนี้ไม่แน่ครับเหลือแค่ ฝ่ายแดงได้เปรียบ5-3นะครับผม เอาละครับคู่ที่8สนามมวยกองทัพอากาศดอนเมืองศึกมวยไทยพันธมิตรฝ่ายแดงหนุมานบ้านและบ้านได้เปรียบ5-3เท่านั้นเองตอนนี้เอาชิงดำกัน เอาละครับตี เอาแล้วครับสนุกแล้วครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน ชนะเพชรสลากแข้งซ้ายอยากทุ่มเตะซ้าย เอาละครับหนุมานตั้งรับจับทาง ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ยกเพิดต้องโต้แล้วฝ่ายแดงโต้สักที2ทีก็ได้ลุ้นแล้วตรงนี้ เอาแล้วครับคชาบริกินกับเสื้อเหลืองสั่งลูก เอาเป็นไปได้มอเตอร์ทรงนี้ เสมอแดงอย่างเดียว เอาละครับเสมอแดงอย่างเดียว ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ1 2 3นี่ฝ่ายแดงได้แต่ว่า4น้ำเงินดูดีเลยครับผม เอาครับเสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ เอาละครับเหลืออีก1 นาที 50 วินาทีเสมอแดงครับตอนนี้ ผ่านไม่ผ่านลุ้นกันนะครับผมเจ้าชนะเพชร ตอนนี้เสมอกรรมการ ยันกันตอนนี้จะเสมอหรือเปล่าทรงนี้ครับผม เอาแล้วฝ่ายแดงต้องสร้างบรรยากาศสักหน่อยนะครับทรงนี้ครับผม เอาครับมือแดงอย่างเดียวตอนนี้ เอาแล้วครับ ต้นเกมแดงได้ปลายเกมน้ำเงินได้ครับคู่นี้น่าจะเสมอหรือเปล่าลุ้นกันนะครับผม
เสมอแดงอย่างเดียวเสมอแดง อย่าเสมออย่างเดียวใครชนะได้หมดอะคู่เนี้ย
เอาละครับต่างคนต่างไม่เข้าคู่ที่8คู่สุดท้ายวันนี้ครับผมฝ่ายแดงหนุมานบ้านแลมบ้าน้ำเงินชนะเพชรเกียรติยอดยิ่ง เอาละครับมุมแดงเริ่มสร้างบรรยากาศขึ้นมาบ้างครับผมทุกวันนี้ต้องใช้บรรยากาศช่วยนะครับมวยไทยเรานะครับผม เอาละครับ เหลืออีก32 วินาที หนุมานก็ไม่เข้าชนะเพชรก็ไม่เข้า เอาละครับ3 วา 4 ศอกครับผม เอาครับนับถอยหลังได้เลยครับอีก15 วิ อีก20 วินาทีเท่านั้นเอง เอาละครับ จะไปเชียงใหม่หรือว่าจะไปหนุมานหรือว่าจะไปที่ชนะเพชรนะครับผม เอาถ้าไปเชียงใหม่ก็เสมอกันไปครับเช้านะครับผม อ้าวนับถอยหลังครับ4 3 2 1เอาครับมาจากสายราคาที่เสมอแดงอย่างเดียวนะครับผม ราคาอยู่ที่เสมอแดง เอาละครับดูบรรยากาศที่มุมแดงครับผม กรรมการเดินเก็บไปคะแนนไปที่หนึ่งแล้วไปที่สอง แล้วเดินมาไปที่สาม นะฝ่ายแดงได้เปรียบสองช่วงตัวแล้วตอนนี้ไหลไปแดง เสมอหรือเปล่า หรือว่าแดง นึกเสมอจริงๆ สมันเกอเสมอกันนะครับผม ครับสมันเกอเสมอกัน แดงมันโต้น้อยไปหน่อย โอเคนะครับ ว่าคู่ที่8ก็เสมอกันไประหว่างเจ้าหนุมานกับเจ้าชนะเพชรนะครับผมสวัสดีครับ มวยจบแล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม